สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพูดถึงคุณที่เกิดในวันจันทร์นะคะว่า อารมณ์มีผลอย่างไรกับชะตาชีวิตของคุณ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อวิเคราะห์ชะตาชีวิตจากการพยากรณ์ผ่านไพ่ทาโร่ยิปซี ซึ่งใช้เป็นสื่อในการถ่ายทอดพลังงานทางจิตของคุณ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม ไม่ได้เจาะจงเฉพาะของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งการพยากรณ์ไพ่ยิปซีเป็นการชี้แนะแนะนำให้ท่านได้เข้าถึงการปฏิบัติธรรม เพื่อการใช้ชีวิตให้เข้าถึงแก่นแท้ แล้วก็ใช้อย่างมีสติ แล้วก็ยกระดับจิตใจของคุณให้พัฒนาสูงยิ่งขึ้นไป การฟังก็ขอให้ฟังอย่างมีสติพิจารณาทำความแยบคายไปด้วย แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ คุณที่เกิดในวันจันทร์ คุณจะเห็นว่า ชะตาชีวิตของคุณนั้น ถ้าคุณรู้จักเคล็ดลับ แล้วก็รู้จักเทคนิคในการวางใจของคุณ หากวิถีชีวิตของคุณต้องอยู่กับอารมณ์ต่างๆ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ นั่นเป็นโอกาสใหม่ของคุณ โอกาสใหม่ของคุณก็คือเราเลือกที่จะอยู่กับอารมณ์ที่เป็นอารมณ์ฝั่งดี หรืออารมณ์ที่เป็นฝั่งกุศลนะคะ มันจะปรับเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ว่าอดีตจะเป็นอย่างไรก็ตาม เราไม่สนใจแล้วค่ะ เราจะอยู่ที่ปัจจุบันของเรา การรู้วิธี การรู้จักเคล็ดลับในการดึงกระแสชะตาชีวิตที่ดีมาหาคุณนั้น คุณต้องรู้จักใช้อารมณ์เพื่อเป็นโอกาสใหม่ของคุณ ในการที่จะขยายพัฒนาชะตาชีวิตของคุณ เพราะว่าคนที่เกิดในวันจันทร์นี้มักจะเกี่ยวข้องกับอารมณ์ อารมณ์ฝั่งดี แล้วก็อารมณ์ฝั่งไม่ดี ซึ่งมีน้ำหนักพอๆกัน แล้วจิตใจของคุณก็จะเต็มไปด้วยข้อมูลของอารมณ์ต่างๆมากมาย ซึ่งถ้าหากว่าอารมณ์ดีส่งผลมาให้คุณ ชะตาชีวิตของคุณก็ดี ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จราบรื่น แต่ถ้าหากว่าอารมณ์ฝั่งไม่ดีส่งผลมาถึงคุณ ก็รู้สึกว่าอุปสรรคและปัญหาต่างๆ มันก็จะไหลเข้ามาในชีวิตของคุณ การที่คุณรู้จักเลือกใช้อารมณ์ต่างๆ อยู่ที่ปัจจุบัน คุณต้องฝึกสติด้วยนะคะ คุณต้องฝึกการเจริญสติด้วย แล้วคุณจะรู้เท่าทันอารมณ์ของคุณค่ะ อารมณ์ฝั่งดีได้แก่ อารมณ์ดีใจ อารมณ์สดใส หน้าตาของคุณก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสไปด้วย จิตใจของคุณก็พลอยสดชื่นไปด้วย นี่คืออารมณ์ฝั่งดี แล้วอารมณ์ฝั่งไม่ดีก็คือจิตใจที่ ขุ่นมัว เศร้าหมอง หดหู่ คำพูดของคุณก็จะพูดแต่เรื่องเศร้าๆ ความคิดก็ปรุงแต่งแต่เรื่องเศร้าๆ อันนี้ไม่ดีควรทิ้งให้ไวนะคะ การที่คุณฝึกสติเจริญสติคุณจะรู้เท่าทันอารมณ์อย่างนี้แหละค่ะ แล้วคุณก็เอาแต่อารมณ์ดีๆมาใช้ คุณสังเกตนะคะว่าถ้าหากว่าคุณเอาอารมณ์ฝั่งดีของคุณมาใช้ คุณต่อยอดในเรื่องของการงาน คุณทำอะไรใหม่ๆได้เลยนะคะ การที่จิตใจของคุณเต็มไปด้วยคนที่เป็นคนอารมณ์ดี การเปิดมิติของคุณก็ทำให้คุณมีพลัง กล้าเผชิญหน้ากับเรื่องใหม่ๆได้ แล้วคุณก็จะได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาหาคุณด้วย การทำงานของคุณก็จะทำงานด้วยอารมณ์ที่สดใส จิตใจละเอียดแยบคาย เป็นคนที่มีความสุภาพ คนอารมณ์ดีก็เป็นคนที่มีเสน่ห์โดยอัตโนมัติ ใครๆก็อยากจะมาค้าขาย ใครๆก็อยากจะมาติดต่อกับคุณ ใครๆก็อยากจะมาพูดคุยกับคุณ ซึ่ง ได้พูดได้คุยกับคนอารมณ์ดีแล้ว มันเป็นพลังงานบวก ทำให้ทั้งตัวเราและคนที่เราติดต่อสื่อสารด้วย เป็นคนที่มีอารมณ์ดี ซึ่งมันเป็นพลังงานด้านดีคอยอุปถัมภ์กันและกันไว้ แล้วคุณก็มาสานต่อในเรื่องของการเงินเลย คุณอารมณ์ดีคุณอาจจะมีโชคก็ได้นะคะ เป็นโชคก้อนโตด้วย จิตใจที่แจ่มใสเบิกบานร่าเริง มันเป็น จิตใจของคนมีบุญค่ะ คนอารมณ์ดีก็เลยเป็นคนที่มีบุญ คนมีบุญก็ ทั้งโภคทรัพย์ ต่างๆ มันก็จะถูกดึงดูดให้ไหลเข้ามา ซึ่งการเงินก็เป็นหนึ่งในนั้นของคุณเหมือนกันค่ะ ดึงดูดกระแสทางด้านการเงินของคุณ อาจจะทำงานและประสบความสำเร็จ แล้วก็อาจจะมีโชคลาภที่จะเข้ามาหาคุณ ซึ่งคุณต้องปรับกระแสของคุณนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็มีข่าวดีในเรื่องของ ทางด้านจิตใจของคุณ ซึ่งอาจจะได้ข่าวดีทำให้จิตใจรู้สึกดี รู้สึกประทับใจ เป็นข่าวดีจากเบื้องบนก็ได้นะคะ เพราะว่าคนที่อารมณ์สงบร่มเย็นแล้ว มิติเบื้องบนก็เปิด มิติเราก็เปิด จะสื่อสารกัน อาจจะมีเรื่องราวดีๆผ่านมาถึงหัวใจของคุณก็ได้นะคะ โอกาสที่คุณจะสมความปรารถนาก็จะมี แล้วก็มิติของหัวใจของคุณก็จะแจ่มใส กลายเป็นคนที่อารมณ์ นำพาทั้งโชคลาภวาสนาการเงินการงาน ตำแหน่งหน้าที่ต่างๆ ก็ถูกดึงดูดเข้ามาทำให้คุณเลื่อนขั้นพัฒนาขึ้นไปอีกได้ อาหารของอารมณ์จะต้องเป็นอาหารฝั่งกุศลเสมอนะคะ หากว่าเราต้องเสพอาหารทางด้านอารมณ์ อกุศลเราไม่เอา เราทิ้งค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้จิตใจของเรามีมลทิน เราไม่เอาเลยนะคะ รู้ให้ทัน รู้ให้ไว วันวันหนึ่งเราต้องอยู่กับอารมณ์ต่างๆมากมาย ซึ่งแต่ละอารมณ์จิตใจเราบันทึกหมดนะคะ ทีนี้คุณก็ต้องมารู้จักสลายอารมณ์ด้วย การสลายอารมณ์ก็คือคุณต้องฝึกทำสมาธิ ฝึกเจริญสติ เจริญภาวนา ให้จิตเข้าถึงความสงบ เมื่อจิตของคุณสงบแล้วอารมณ์ต่างๆ มันก็จะออกมา ความคิดต่างๆก็ออกมา เพื่อทำการย่อยสลาย ให้จิตใจคุณมีพื้นที่ว่าง เพื่อที่จะรองรับพลังงานดีๆ แล้วก็อารมณ์ที่ละเอียดละเมียดละไมขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นอารมณ์ฝั่งกุศลทั้งนั้นเลยค่ะ มันเป็นอริยทรัพย์ภายในของคุณเลยนะคะ คุณที่เกิดในวันจันทร์ แค่คุณฝึกเจริญสติ แล้วให้คุณรู้เท่าทันอารมณ์ แล้วนำอารมณ์ฝั่งดี ฝั่งที่เป็นกุศล เอามาใช้กับตัวของคุณเอง แล้วมันจะดึงดูดศักยภาพชีวิต ดึงดูดกระแสพลังงานดีๆทางโลก ซึ่งมีอยู่เต็มจักรวาลเลยค่ะ มาสู่กระแสชะตาชีวิตของคุณ ซึ่งถ้าหากว่าคุณรู้เคล็ดลับต่างๆตรงนี้ แล้วคุณก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งมันได้เปรียบกว่าคนที่เขาไม่รู้นะคะ มันเป็นอริยทรัพย์ภายใน ให้จิตใจของเราได้ฝึกลดละนิสัยและอารมณ์ฝั่งไม่ดีลงไป แล้วต่อยอดในเรื่องของการฝึกเจริญสติเข้าถึงจิตที่เป็นกุศล อารมณ์ที่เป็นกุศล แต่สุดท้ายไม่ว่าอารมณ์จะเป็นกุศลแค่ไหนเราก็ต้องทิ้งนะคะ วางให้มันเป็นอุเบกขา ซึ่งนั่นแหละค่ะ แก่นแท้จริงๆมันอยู่ตรงนั้น แต่ในทางโลกเรายังต้องใช้อยู่ ก็ต้องฝึกเอามาใช้ในทางโลก แล้วก็ฝึกปฏิบัติธรรมเพื่อรู้จักละวางด้วยเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นก็จะกลายเป็นยึดติดอีกนะคะ เพราะว่าคนที่เกิดวันจันทร์ด้วยความรู้สึกด้วยเซนส์ของคุณมีพลังและมีอำนาจอยู่แล้ว ถ้าหากว่าคุณไปใช้ในฝั่งทางด้านลบ มันก็จะดึงพลังงานด้านลบมาหาคุณ อารมณ์นั่นแหละค่ะ สังเกต ถ้าอารมณ์ดีก็จะดึงดูดพลังงานดีๆมาหาคุณ ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็ดึงดูดพลังงานด้านไม่ดีมาหาคุณ ดังนั้นการที่คุณรู้ตรงนี้แล้วคุณเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน คุณจะได้เปรียบมากเลย นะคะ แล้วก็แนะนำให้คุณได้เจริญสติเจริญภาวนาขั้นต่อๆไปด้วย ศึกษานะคะ ให้ตรงหลักตรงทาง แล้วเราจะได้ไม่หลงทางอีกนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ได้แนะนำในเรื่องของอารมณ์ของคุณที่เกิดในวันจันทร์นะคะว่าคุณดึงดูดได้ตั้งแต่การเงินการงาน หน้าที่การงานที่ได้รับคำชมเชยได้รับสิ่งที่ประทับใจ และคุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาด้วยค่ะ คุณปรารถนาอะไร คุณก็จะได้มาด้วยอารมณ์ที่เป็นกุศลค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับฟัง แล้วก็ขอเป็นกำลังแรงใจช่วยกดติดตาม เพื่อให้มีพลังขับเคลื่อนในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ